สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ครับพี่น้องมาพบกันกับช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ้ง รถแห่ทีมงานโอมซาวนะครับวันนี้มาพ่อทีมงานโอมซาวครับเปิดใส่ตู้อย่างแน่นะครับยักษ์ใบแน่กลุ่มพลังเพิ่นมีอย่างแน่เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับรถแห่โอมซาวครับ ไปครับ วันนี้มาแห่ที่ โคกสนามครับ รถแห่โอมซาวนะครับ ขุมพลังครับ เครื่องปั่นน่าจะอยู่ที่5กิโลนะครับ เครื่องปั่นดีเซลนะครับ5กิโลครับตัวนี้นะครับ5กิโลนะครับตัวนี้ครับพี่น้องครับเบิ้งขุมพลังครับ ตัวนี้ขับเบสนะครับ ขับเบสครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขับเบสนะฮะ อันนี้ กลางแหลม คอสมาลานี่นะครับมาลานี่ น่าจะเล่น2ทางนะครับไม่ ไมโครเทคนะครับ น่าจะเป็น ไมโครเทคแล้วก็ ชัวนะครับ ปลั๊กที่แรกก็จะเป็นของ NJS นะครับ ดูขุมพลังนะครับขุมพลัง มิกใช้เป็นมิกของเอลโต้ นะครับ เป็น78กับช่องลายนะครับ เสียงดีนะครับเอลโต้นี่ ยังไม่ดีนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวไม่มีลูกเลื่อนนะครับเป็น volume ทีมงานโอมซาวนะครับ โอ้มีไม้2ตัวเนาะ
ตัวนี้มันใส่ได้ฟังเดียวฟังหนึ่งมันเป็นคลื่นเก่ามันสัญญาณมันตก
บ่ จูนไม่ได้บ่ จูนไม่ได้เลย
จูนไปก็ขึ้นที่เราก็รู้
ตู้เบียด6ใบนะ8ใบนะครับตู้ช่างน็อต ดอก PR 1,200 วัตต์นะครับ เครื่องปั่นไฟ5กิโล
แม่ไม่อยู่เด้อ
ครับมาชมตู้ครับ ตู้ของทีมงานโอมซาวนะครับตู้เบส ปาก18นะครับ PR 1,200 วัตต์นะครับ8ใบ ถ้าฟังเสียงบ้างครับพี่น้อง เด้าดิ ทีมงานโอมซาวนะครับวันนี้ เสียงกลางมา4ใบครับ ใบละ2x2นะครับปากโหลดนะครับของช่างน็อตนะครับ ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับทีมงานเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ทีมงานเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับรถแห่ครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปชม เครื่องเสียงรถแห่อีก หนึ่งคันนะครับ สำหรับวันนี้ครับฝากพี่น้องด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยนะครับลาพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ